วันนี้เรามาต่อกันที่พนักงานขายส่วนตัวตอนที่ 38-42 ค่ะ เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว ผู้ช่วยเขาเอาไวน์มาส่งให้พระเอก สวัสดีตอนเย็นนายเสี่ยวซง นี่คือไวน์ของนายจิ้น สวัสดีโอเว่น คุณทำงานหนักมาก ก่อนกลับจะดื่มชาสักแก้วไหมแหมนายเอกก็ชวนได้เนาะใครจะกล้าเข้าไปดื่มชากันเล่า ดูสายตาของพระเอกนั่นสิ อย่างกับจะเผาบ้านนั่นแหละ แล้วนายเอกก็รับเอาไวน์จากผู้ช่วย แล้วยังชวนผู้ช่วยให้เข้าบ้าน แต่ในเวลานั้นพระเอกก็แอบคิดในใจว่าคุณกล้าเข้ามาเหรอ โชคดีที่ผู้ช่วยอ่านใจเจ้านายของเขาออก แล้วเขาก็รีบบอกนายเอกไปว่า ไม่เป็นไรครับ ผมยังมีสิ่งที่ต้องทำต่อ ผมกำลังจะออกไปแล้ว แล้วผู้ช่วยก็หันหลังเดินออกไป แต่ในใจก็คิดว่าตัวเองเป็นแค่เครื่องมือของพระเอก ไม่คุ้มค่าที่จะเข้าไปนั่งพักผ่อนหรอกนะเสี่ยวซง นายเอกก็มองดูแผ่นหลังของผู้ช่วยเดินจากไป แล้วเขาก็คิดว่าทำไมผมถึงรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ผู้ช่วยดูเหมือนมีอะไรมากมายอยู่ในใจเสมอ นายเอกยืนคิดมากไป พอพระเอกเห็นอย่างนั้น เขาก็รีบปิดประตู แล้วพูดกับนายเอกว่า เขาไม่ได้ดูดีเท่าผมสักหน่อย คุณจะมองดูเขาทำไมตั้งนาน แล้วนายเอกก็พูดกับพระเอกว่า นอกวงการแล้ว มันช่างน่าอายที่จะต้องขอให้เขาทำธุระให้กับเรา ทำไมการทำงานพาร์ทไทม์คือการขายเวลา ไม่ใช่ว่าบริษัทไม่มีเงินเพียงพอที่จะซื้อเวลาของเขา เป็นเช่นนั้นเองเหรอ แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องหยาบคายต่อเขามากนัก หัวหน้าและพนักงานควรเคารพซึ่งกันและกัน ผมไม่ได้ดูหมิ่นเขา ถ้าผมไม่เคารพเขา ผมจะไม่ปฏิบัติต่อเขาแบบนี้ คุณคิดว่าเขาโง่หรือเปล่า เขาเป็นคนที่ฉลาด ด้วยเงินเดือนขนาดนี้ อย่าคิดถึงเวลานอกวงการเลย ใช่ แต่ในอดีตเจ้านายของคุณคือซูมุเก้ เขาใช้คุณแบบนี้ไหม เสี่ยวซง นั้นมันจะไม่เกิดขึ้น ผมให้ความร่วมมืออย่างไม่มีเงื่อนไข ในเรื่องการทำงาน แต่ไม่ใช่เรื่องอื่นๆ นายเอกก็ถามพระเอกไปว่าทำไม ก็เพราะว่าผมมีชีวิตส่วนตัว พอได้ยินอย่างนี้แล้ว นายเอกก็คิดว่าชีวิตส่วนตัวของคุณคือหมายถึงผมเหรอ หลังจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็มานั่งทานอาหารและดื่มไป พอนายเอกได้ชิมไวน์เข้าไปแล้ว เขาก็คิดว่านี่คือกลิ่นและรสชาติของเงินเหรอ มันอร่อย พอพระเอกเห็นนายเอกชอบไวน์เขาก็คิดว่าผมไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะชอบมัน ดังนั้นผมจะต้องให้ความสนใจเกี่ยวกับไวน์ให้มากขึ้นในการเดทครั้งต่อไป ผมคิดว่ามันเป็นเพียงการกิน แต่ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้เห็นเขาในมุมที่แตกต่างออกไป นายเอกก็ดื่มไปโดยไม่หยุด จนไวน์หมดแก้วแล้ว คงจะเมามากสินะนายเอกนี่ ดูภาพนี้สิ นั่งกอดขาพระเอก แล้วถามพระเอกว่า นายจินทำไมเป่าฟานหลิวถึงต้องดูเด็ก ผมคิดไม่ออกเลย โฆษณามันยากมาก แล้วพระเอกก็บอกนายเอกว่าก็เพราะว่ามันคือเทรนด์เนื่องจากคุณทำงานในร้านค้า คุณจึงมีความรู้สึกที่เข้าใจง่ายด้วย ว่าผู้บริโภคมีอายุน้อยลงเรื่อยๆ จากการสำรวจตลาดล่าสุด อายุเฉลี่ยของผู้บริโภค สินค้าหรูหราทั่วไป ลดลงจาก 35 เป็น 25 ปี พอพระเอกพูดอย่างนี้แล้ว นายเอกก็ถามต่อว่า ดังนั้นเป่าฟันหลิวจึงควรเป็นเด็ก และมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม เจ้านายของผมฉลาดมาก แต่คุณสามารถพูดถึงสิ่งเล็กๆ น้อยๆ และกำหนดทิศทางของสโลแกนได้ไหม พอพระเอกได้ยินอย่างนี้แล้ว พระเอกก็ถามนายเอกว่า คุณต้องการให้ผมสอนคุณเหรอ นายเอกก็พยักหน้า แต่ผมไม่ได้สอนคนแบบไม่เป็นทางการนะ ผมเชื่อว่าคุณจะเป็นนักเรียนที่ดีได้ นายเอกก็ทำท่าเชื่อฟัง ครูจิ้น ถ้าอย่างนั้นคุณควรแสดงให้ผมเห็นถึงความสามารถของคุณในการเรียนรู้ว่ามันแข็งแกร่งแค่ไหน สิ่งที่พระเอกให้นายเอกแสดงให้ดูนั้นก็คือปลอกกล้วยนั่นเอง หลังจากนั้นนายเอกก็ทำตามสิ่งที่พระเอกบอก ผมขอพูดตามตรงนะ ความสามารถในการเรียนรู้ของคุณไม่ได้แย่เลย พระเอกก็นั่งชิวๆไปสักพัก แล้วเขาก็มองนายเอก นายเอกก็พูดกับเขาว่ามันไม่เลวใช่ไหม แล้วนายเอกก็ขึ้นมานั่งบนตักของพระเอก จับคอเสื้อพระเอกและพูดว่า คุณคิดว่าคุณน่าทึ่ง เพียงเพราะว่าคุณเก่งเรื่องบนเตียงงั้นเหรอ แต่พระเอกก็เงียบ แล้วนายเอกก็คิดว่าด้วยนิสัยใจคอของพระเอก ไม่คิดว่าจะมีด้านที่ไม่มีใครรู้ แต่นายเอกก็ได้เห็นมัน พอพระเอกมองหน้านายเอกแล้วเขาก็หัวเราะออกมา พูดว่าความซื่อสัตย์ของนายเอกควรค่าแก่การสรรเสริญ จินหลันสู้คุณยังจะหัวเราะอีก คุณไม่รู้เหรอว่าผมกำลังโกรธ แต่พระเอกก็ยังไม่หยุดหัวเราะ แล้วนายเอกก็พูดว่ามันน่ารำคาญจริง ๆ แล้วเขาก็เข้ามาจูบพระเอก แต่พระเอกกลับกอดนายเอกเอาไว้ และพูดว่าผมชอบคุณ แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ไปกันต่อ พอไปได้ครึ่งทาง นายเอกก็บอกพระเอกว่าผมอยากดื่มน้ำ แล้วพวกเขาก็มานั่งดื่มน้ำ พระเอกก็บอกนายเอกว่าร่างกายของคุณต้องการการออกกำลังกายที่เสริมสร้างความแข็งแกร่ง พอได้ยินอย่างนี้แล้วนายเอกก็คิดว่าจินหลันสู้คุณเป็นคนที่น่ากลัว แล้วนายเอกก็ดื่มน้ำที่อยู่ในแก้วนั้น แล้วเขาก็ต้องสำลักออกมาทั้งหมด นี่มันคือไวน์ใช่ไหม มันไม่ใช่น้ำ ทั้งหมดนี้เพื่อการดื่ม พอพระเอกเห็นไวน์ที่หยดลงบนตัวของนายเอก ก็ทำให้เขาตาโตขึ้นมากลืนน้ำลายแทบจะไม่ทัน ผมดูเหมือนจะบ้า พอนายเอกได้ยินอย่างนี้ ก็หันมาพูดกับพระเอกว่า ในที่สุดคุณก็รู้ตัวเอง ว่าคุณดูเหมือนคนบ้า แล้วพระเอกก็ผลักนายเอกนอนลงอีกครั้ง แล้วเขาก็เลียไวน์ที่อยู่บนหน้าอกของนายเอก ผมอิจฉาไวน์พวกนี้จริง ๆ ผมขออีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้าย จินหลันสู้คุณพูดแบบนี้ทั้งคืนแล้ว ผมจะไม่เชื่อใจคุณอีก แต่แล้วพวกเขาทั้งคู่ก็ไปกันต่อ วันต่อมาที่บริษัท นายเอกยังนั่งง่วง เอามือกุมหัวอยู่ หากเป็นเช่นนี้1 สัปดาห์ ผมก็ไม่สามารถคิดได้เกี่ยวกับสโลแกนนั่น ขณะที่นายเอกนั่งปวดหัวอยู่นั้น เพื่อนๆก็คิดว่าจะคิดออกสโลแกนที่เก๋ๆได้ยังไง เนื่องจากเราไม่สามารถเข้าใจได้ เรามาดูกันว่าเราสามารถขโมยจากกรณีดีๆอื่นๆ ได้หรือไม่ ทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชื่อเรื่อง แต่อย่าให้ดูคล้ายกับแหล่งที่มาของแรงบันดาลใจมากเกินไป เคซีไม่มีคำพูดว่าชัยชนะ ไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหม เรายังบอกอีกว่าเยาวชนไม่มีที่สิ้นสุด คนหนุ่มสาวมีความเกี่ยวข้องมาก และไม่มีที่สิ้นสุด ก็มีความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงได้เช่นกัน นี่ ผมว่ามันเป็นภาษาท้องถิ่นมากเกินไป ควรเรียนรู้จากเวลานั้น แต่ความคลาสสิกคงอยู่ตลอดไปของชาแนลจะดีกว่า สมมุติว่าเยาวชนกำลังสิ้นหวัง แต่เป่าฟันหลิวคงอยู่ตลอดไป ขณะที่เพื่อนๆคิดเรื่องสโลแกนอย่างปวดหัวอยู่นั้น นายเอกของเราก็นั่งหลับตาอยู่ ที่แย่ที่สุดคือผมจำอะไรไม่ได้เลย ผมจำได้แค่ว่าผ่านไปไม่กี่ครั้งในช่วงกลาง ผมรู้สึกว่าผมลืมบางสิ่งบางอย่าง ผมรู้สึกว่าผมลืมบางสิ่งที่สำคัญ มันคืออะไร นายเอกพยายามนึกถึงคำพูดของพระเอกที่บอกเขาในเมื่อคืนนั้น แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออก ภาพแวบๆที่ขึ้นมาในหัวของเขา ก็คือรอยจูบของพระเอก แต่ไม่เกี่ยวกับสโลแกนนั้นเลย พอเพื่อนหันมามองนายเอก ก็เห็นว่านายเอกนั่งหลับตาอยู่ เขาก็คิดว่าเสี่ยวซงกำลังคิดอะไรอยู่ ดูจริงจังขนาดนี้ ใช่แล้ว เขาเป็นนาย ท้ายที่สุดแล้วเพื่อนร่วมชั้นของนายจิ้น ดังนั้นเขาจึงควรรู้จักนายจิ้นมากกว่าพวกเราทุกคน ขณะที่นายเอกยังนั่งคิดไม่ออกอยู่นั้น เพื่อนก็ถามเขาว่า เสี่ยวซงคุณกำลังคิดอะไรอยู่ นายเอกก็สะดุ้งมองซ้ายมองขวา ผมเราจะนำเสนอรองเท้าแนวใหม่ใช่ไหม ผมคิดว่าการเดินของเยาวชนคือการเปลี่ยนแปลงทีละขั้นตอน ก็เป็นไปได้เช่นกัน โดยแสดงออกถึงเยาวชนและการเปลี่ยนแปลง พอเพื่อนได้ยินอย่างนี้แล้ว เขาก็ตกลงที่จะทำเกี่ยวกับรองเท้าที่นายเอกพูดถึง แล้วให้เอสและอาลีช่วยรวบรวมวัสดุ ตลอดจนพิสูจน์อักษรและการพิมพ์ นายเอกก็พยักหน้าเห็นด้วย แล้วเพื่อนๆสองคนนั้นก็โล่งใจที่นายเอกคิดออก แต่นายเอกก็ยังกังวลอยู่ บทกลอนนี้ห่างไกลจากคำขอของจินหลันซู่อย่างเห็นได้ชัด ด้วยคะแนน1,000,000%พอเพื่อนเห็นสีหน้าของนายเอกดูไม่ค่อยดี เขาก็บอกนายเอกว่าเสี่ยวซงอย่ากดดันจิตใจมากเกินไป แนวทางปฏิบัติของเราคือการปรับเปลี่ยนแผนแรกและกรณีคลาสสิกอื่นๆ ส่งให้เจ้านายวิจารณ์และส่งแผนเหล่านั้นลงไปทำซ้ำ แต่นายเอกก็รู้แล้วว่านำไปเสนอให้พระเอกยังไงมันก็ไม่ผ่าน คนที่จะได้รับปืนใหญ่ของพระเอกก็คือเขา เพื่อนๆก็ได้แต่ยืนน่าสงสารอยู่ข้างๆเท่านั้น แต่เพื่อนกลับคาดหวังกับนายเอกมาก ฉันแค่หวังว่านายจิ้นจะสามารถมองดูความสัมพันธ์ในอดีตระหว่างเขากับเสี่ยวซงและแสดงความเมตตา นั่นสิ ในอดีตพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้น แต่ในตอนนี้พวกเขาเป็นเพื่อนร่วมเตียงแล้วนะ คุณยังไม่รู้อีก และแล้วก็ถึงวันที่พวกเขานำเสนอผลงานให้กับพระเอก จากผีเสื้อกลายเป็นดักแด้ นี่คือสโลแกนที่คุณคิดขึ้นมาใช่ไหม มันเป็นกราฟิกมาก มันยากที่จะกลายเป็นผีเสื้อ แต่จะน่าเกลียดอีกครั้งใช่ไหม ผมไม่ยอมรับ ดังนั้นเก็บกระเป๋าของคุณแล้วกลับบ้านในฐานะดักแด้ แหมพูดแรงมากเลยนะพระเอกเนี่ย แล้วเพื่อนหญิงคนนั้นก็นำเสนอผลงานของเขา สโลแกนที่เราให้คือ เยาวชนที่เดิน เปลี่ยนไปทีละขั้นตอน เพื่อให้สอดคล้องกับทิปของซีรีส์รองเท้าใหม่ สื่อถึงความเยาว์วัยและการเปลี่ยนแปลงในเวลาเดียวกัน นายเอกก็ยืนดูอยู่ข้างหลัง ให้เพื่อนนำเสนอผลงาน พระเอกมองดูแล้ว พูดว่าโฆษณาดังกล่าวเหมาะสำหรับติดในไฮเปอร์มาร์เก็ต รายละเอียดของจุดขายนั้นเหมือนกับระดับของนักเรียนชั้นประถมศึกษาที่ไม่น่าสนใจเท่ากับดักแด้ในตอนนี้ ผู้ช่วยมองดูพระเอกแล้ว เขาก็คิดว่านายจิน ถ้าหากคุณยังพูดต่อ คุณอาจจะสูญเสียภรรยาของคุณไป แต่พระเอกมองดูดีๆแล้วเขาก็คิดว่า แนวคิดของกรณีวางแผนชัดเจนมาก ไม่แย่เลย และอาจมีอีก2ฉบับ อาจมีแนวคิดที่เป็นไปได้ ผู้ที่เรียกว่าทีมยอดเยี่ยมได้เขียนสำเนาดังกล่าวพรุ่งนี้ แต่พอพระเอกสังเกตดีๆแล้วเขาก็คิดว่าออกแบบการเขียนแบบนี้ คงจะเป็นนายเอกเป็นคนทำ แต่เพื่อนผู้ชายคนนั้นก็คิดว่า ผมจะไม่สามารถถูกดุคนเดียว พรุ่งนี้อะไร พระเอกก็ตอบแบบใจเย็นว่า พรุ่งนี้จะดีกว่านี้ แต่พวกเขาสองคนยังไม่เข้าใจ ผู้ช่วยก็เลยอธิบายให้กับพวกเขาฟังว่า นายจิ้นหมายถึงว่า พวกคุณจะต้องทำสำเนาที่ดีกว่านี้ในวันพรุ่งนี้ พอพวกเขาได้ยินอย่างนี้แล้ว มันก็ทำให้พวกเขามีกำลังใจขึ้นมา แต่นายเอกยังกังวลมาก พระเอกมองหน้านายเอกแล้วก็คิดว่าทำไมนายเอกถึงโง่ขนาดนี้ แล้วเขาก็ได้อธิบายให้กับพวกเขาฟังว่า สิ่งนี้มีคำถามที่สามารถหักลดหย่อนได้ แต่ผมใส่ใจมากเกินไปเกี่ยวกับการหักคำถาม และการปฏิบัติตามข้อกำหนด แต่อย่าลืมสถานการณ์การใช้งานขั้นพื้นฐานที่สุดไม่ว่าเป่าฟานหลิวต้องการแปลงร่างเป็นเด็ก แต่ก็ยังเป็นเพียงผลิตภัณฑ์หรูหราที่ล้าสมัย น้ำเสียงแห่งความสง่างามและความสูงส่งจะไม่เปลี่ยนแปลง โฆษณานี้ดูเหมือนแบรนด์กีฬาสำหรับคุณหนุ่มสาวมากเกินไป ซึ่งไม่สอดคล้องกับบรรทัดพื้นฐาน พอพระเอกพูดอย่างนี้แล้วนายเอกก็คิดว่าทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้อีก แล้วพระเอกก็บอกทุกคนว่ากลับไปแล้วคิดเกี่ยวกับมัน ค่ะนายจิน แต่ในใจของเขาก็แอบคิดในใจว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ได้ยินนายจินอธิบายอย่างอดทนและรอบคอบ นายจินคำถามของเราคือ ความสวยงามไม่ได้ผล ขอบคุณครับนายจินสำหรับคำแนะนำแล้วพวกเขาก็เดินออกไป นายเอกก็พูดกับเพื่อนว่า นี่เป็นเพราะผมที่ทำหน้าที่ได้ไม่ดี จนคุณถูกวิพากษ์วิจารณ์ ไม่เป็นไร ท้ายที่สุดแล้วเป็นเรื่องปกติที่แบรนด์แรกจะไม่ได้รับอนุมัติ และข่าวดีก็คือเราจะเข้าใจความต้องการของประธานได้ดีขึ้น ผ่านการปฏิเสธนี้ เป็นสิ่งที่ดีจริงๆ พรุ่งนี้จะดีกว่า ประธานให้กำลังใจเรามาก แล้วเขาก็หันมามองพระเอก และคิดว่าผมจะต้องเติบโตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อยืนเคียงข้างเขา ตัดภาพมาที่พระเอกพ่อของเขาโทรมาบอกให้เขากลับไปที่ยุโรปคุณบอกให้ผมออกจากเปาฟันหลิวแล้วกลับไปที่ยุโรปงั้นเหรอ พอได้ยินอย่างนี้แล้วผู้ช่วยก็คิดว่าเดิมทีคิดว่าการเรียกของประธานาธิบดีคนเก่าเป็นเรื่องใหญ่ดูเหมือนว่าเจ้าชายจะพาครอบครัวลูกซึ่งประธานาธิบดีเลี้ยงดูมาเพื่อแต่งงานด้วย ถ้าหากว่าคุณรักลูกชายของคุณอย่าให้เขาทำอะไรมากมายมันทำให้ทุกคนไม่มีความสุขแล้วผู้ช่วยก็คิดว่านายจิ้นมีความกล้าพอที่จะบินและแบกรับอุบัติเหตุนั่นเองพระเอกก็ตอบกลับไปแบบไม่เต็มใจว่าผมจะคิดเกี่ยวกับมัน พอพระเอกวางสายแล้วเขาก็นั่งบ่นกับผู้ช่วยว่าการเพิ่มเงินจำนวนเล็กน้อยเพียงต้องการให้ผมกลับไปตายหา ไม่มีอะไรดีเกี่ยวกับการเป็นเจ้านาย แล้วผู้ช่วยก็บอกพระเอกไปว่าทำไมไม่บอกตาเฒ่าว่าเปาฟันหลิวดูแลเราไม่ได้อีกแล้ว พระเอกก็พูดแบบโมโหว่าเพราะเหตุใดจึงไม่สามารถดูแลได้อีกต่อไปการดูแลครอบครัวลูกเพียงครอบครัวเดียวนั้นยากแค่ไหนแต่ผู้ช่วยก็คิดว่าผมให้คุณพูดทั้งสองอย่างและคุณบอกว่าผิดใช่ไหม นายจินผมแค่ต่อสู้เพื่อคุณ แต่พระเอกกลับหันมาพูดเกี่ยวกับงานของผู้ช่วย เมื่อผมใช้ให้คุณทำอย่างอื่นนอกจากงานเมื่อผมทำให้คุณรู้สึกผิด คุณจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของตัวเองด้วยหรือไม่ ทำให้ผู้ช่วยงงแล้วเรื่องของผมมันมาได้ยังไง แต่พระเอกก็ยังพูดต่ออีกอย่าเล่นที่นี่พวกเขาทั้งหมดทำงานได้ดีทุกคนก็รู้ครึ่งหนึ่งของค่าจ้างที่เจ้านายมอบให้เป็นค่าตอบแทนของแรงงาน และอีกครึ่งหนึ่งเป็นค่าเสียหายทางจิตใจเนื่องจากคุณได้รับเงินแล้วคุณยังคงต้องดำเนินการต่ออย่างซื่อสัตย์ เช่นเดียวกับการทำงานและธุรกิจนอกจากการจ่ายเงินและสินค้าแล้วจะต้องบอกปากต่อปากเพื่อที่คุณจะได้ไปได้ไกลในอนาคต ใช่แล้วเจ้านาย และคุณต้องการให้ผมออกไปในตอนนี้เหรอมันจะเป็นไปได้อย่างไรจะเกิดอะไรขึ้นหากแมวหรือสุนัขบางตัวพบเขาในขณะที่ผมไม่อยู่ที่นี่ และเขาก็คิดว่าผมจะให้พวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องการผมจิ้นหลันสู้ไม่ใช่ผมจิ้นหลันสู้ต้องการพวกเขานายจิ้นบทพูดคนเดียวและบทสนทนาในใจของคุณกลับตรงกันข้าม ตัดภาพมาที่นายเอกคิดเกี่ยวกับสโลแกนนั้นแต่คิดยังไงก็คิดไม่ออก พระเอกและนายเอกต่างคนต่างทำงานจนไม่มีเวลาจะหยุดพัก และพวกเขาไม่ได้เจอกันเป็นเวลาหลายวันแล้ววันหยุดสุดสัปดาห์ใน2 สัปดาห์ต่อมาขณะที่นายเอกเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วมานั่งมองดูโทรศัพท์และคิดว่าผมไม่ได้เจอเขามานานแล้วเขาเป็นยังไงบ้างการปรากฏตัวครั้งแรกของผู้ช่วยดูเหมือนว่าพวกเขาจะยุ่งมากจินหลันสู้จะดูแลตัวเองได้ดีหรือเปล่าเขาจะคิดถึงผมบ้างไหม เขาจะคิดถึงผมเหมือนที่ผมคิดถึงเขาหรือเปล่า นายเอกคิดถึงพระเอกมาก จนจินตนาการไปว่าพระเอกมาหาเขา เสี่ยวซง ผมมาแล้ว ฮะ จิ้นหลันสู้คุณมาแล้ว ใช่ ผมอยู่ที่นี่แล้ว พระเอกก็เข้ามาจูบที่หน้าผากของนายเอกเบาๆ ผมคิดถึงคุณมากเลย นายเอกก็พูดกับพระเอกว่า ผมคิดถึงคุณมาก ใช่ ผมรู้ ผมก็คิดถึงคุณเช่นกัน แล้วเขาก็เอามือล้วงเข้าไปที่เป้าของนายเอก จนทำให้นายเอกฟินพูดถึงชื่อพระเอก จิ้นหลันสู้ช่วยผม แล้วพระเอกก็ตอบนายเอกไปว่าตกลง จนทำให้นายเอกสะดุ้งลุกขึ้นมา แล้วเห็นว่าพระเอกมายืนอยู่ต่อหน้าเขาทำให้เขาตกใจมาก นี่จิ้นหลันสู้ คุณมาได้ไง จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่าจินหลันสู้และนายเอกของเราจะเป็นยังไงกันต่อ พระเอกจะกลับไปที่ยุโรปไหม แล้วนายเอกล่ะจะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ